ที่ได้ทุกอย่าง
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ไม่ยอมแพ้ ใจเธออ่อนแอเท่าไร
โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มบูนะครับ
Prepare to engage.
แล้วก็ไปจบมังกรเล็กข้างล่างเนาะ ก็
อะไรเหน็บหนาวทั้งตัว
น่าจะได้เจอกับมีน่านะครับ
Has not respawned.
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
ใช่ไหม เพราะฉันแค่กลัวกลัวจะทนไม่ไหว ขยับมาหน่อยได้ไหมให้ใจพิงกันแค่อยากจะยืนตรงนั้นยืนอยู่ข้างๆเธอรู้ดีว่าไม่มีทาง
Nothing is truly sacred.
Retreat!
Oh.
เขาไม่ได้
Die!
ในวันหนึ่งเธอคิดถึงฉันขึ้นมา โทรมาหาฉันจะรีบไปไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน บนโลกนี้ ขยับมาหน่อยได้ ไหมให้ใจ
Power is everything.
รอหน่อยเพื่อน ขอคลิปด้วย
อยากเป็นคนคนนั้นที่ข้างเธอรู้ดีว่าไม่มีทาง เพราะฉันแทนเขาไม่ได้ หากวันใดวันหนึ่งเธอคิดถึงฉันขึ้นมา กดเบอร์โทรมาหาฉันจะรีบไป
อ้าวเลสหาย
The stench of morals pervades this.
ไม่ว่าเธอ อยู่
Retreat!
ฉันจะไป crazy baby
โอเค ผมรีนะครับเนาะ อยาก ก็คุ้มนะครับเนาะ เพราะว่าเราได้ปากเขานะครับ เราไม่ตาย เมื่อกี้ก็แลกกันเนาะ เมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะตายนะครับ โอเค timing นี้
Politics is not about right and wrong.
เดี๋ยวผมไปเอาคีปกลางแล้วผม ก็จะวนเข้าบูนะครับ
It's about winning and losing.
ได้ไหมเอ่ย ผมว่าไปเอามีน่าตอนนี้น่าจะยากนะครับ
Too slow!
ให้เขา ตีกันไปนะครับ
I will enjoy this! Nothing is truly sacred. Oh. You lost!
เฮ้ย ชนะอ๋อของจริงนะครับ เลน solo lane เรา off lane เรานะครับ
Don't make me come for you! You lost!
สัญญากับเธอคนนี้ จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหน
I will enjoy this!
สัญญากับเธอคนนี้ จะมีแค่เธอตลอดไป และจะไม่มองใครไม่มีใคร
The stench of morals pervades this place.
นอกจากเธอ มีแค่เธอคนเดียวที่เคยจะเกี่ยวสายตา
เมดหน้าโดนจัง
มีแค่เธอตลอดมา มีแค่เธอคนเดียวไม่เคยให้ใครมายุ่งเกี่ยวเธอแค่เพียงคนเดียวตลอด
โอเคผมไปเลย อย่างนี้ไหลนะครับ
Defeated an enemy. ฉันให้เธอไปไม่ได้มีหัวใจแต่เป็นคำสัญญาว่าจะรักตลอดไปไม่มีคำหวานหวานส่งให้เธอทุกวันแค่ขอให้เธอมีฉันเท่านั้นก็พอใจอดีตจะเป็นไงก็ไม่เป็นไร ฉันคนนี้สัญญาจะอยู่กับเธอ
เฮ้ยย้อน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 ขึ้นหินย้อนไหม
เธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลยสัญญากับเธอคนนี้จะมีแค่เธอตลอดไปและจะไม่มองใครไม่มีใครนอกจากเธอ
Ally has been defeated.
ถึงวันเวลาจะผ่านไป แต่ใจของเธอไม่เปลี่ยนแปลงเธอเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสง เธอเป็นหน้าต่าง
Ally has been defeated.
ส่วนฉันนั้นเป็นดอกไม้ ที่คอยเบ่งบานรอยยิ้มของเธอยังเหมือนเมื่อวานเลยขอให้
An enemy has been defeated.
เธอยิ้มให้ฉันแค่เขียนขอความมันก็คงจะไม่พอส่งจดหมายไปก็กลัวเธอจะรอนกพิราบก็ไม่ว่างกลัวไม่ทันขอโทรบอกเธอตอนนี้เลยละกันให้ซื้อดอกไม้ดอกมาดอกจำปีดอกมาดอกจำปา
โอเคผมกลับไปฟาร์มแล้วนะครับ
สัญญากับเธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวังจะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลยสัญญากับเธอคนนี้
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
ไม่มีใคร นอกจากเธอสัญญากับเธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวังจะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหน
ได้ไหมได้ไหม
สัญญากับเธอคนนี้
เอ้ยได้นะเนี่ยอลิสอะ
จะมีแค่เธอตลอดไปและจะไม่มองใคร
โหไม่ได้เยอะเยอะเยอะ
Power is everything.
นอกจากเธอ
I will enjoy this.
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
ฉันยังมี คิดถึงเธอได้ไหม
Don't let me come for you!
เธอยังไปเราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม ขอโทษที่ทำให้เธอเสียน้ำตา ขอโทษ
Oh.
An ally has been defeated.
โอเคนะคอตายแล้วผมจะลองทำกลางนะครับน่าจะได้เพราะว่าไม่มีใครมากันนะ เพราะว่าเมจเขาเพิ่งตายไปเนาะ
Nothing is truly sacred.
ผมรอดูนะครับว่าเขาจะออกมาไหม ออกมาตายนะครับ ไม่ออกเพื่อน
ฉันเป็นเจ้าหญิงและเธอเป็นเจ้าชายจากกันคือฝันร้ายที่สองเราจะ เธอไม่ไป ขอร้องเธอได้ไหม ให้อภัยได้ไหม รู้ว่าฉันยังมี คิดถึงเธอได้ไหม รู้ว่าเธอยังไป
Oh.
Your team has destroyed a tower. เรามีหลายอย่างที่อยากจะพูดด้วยอะ อยากจะคุยด้วย แต่
I will enjoy this.
ที่ทำให้เคยดีกับเธอ ที่เราจะ
You lost.
ช้ากว่านี้นิดนึงนะเรียบร้อย
The stench of mortals pervades this
ผมไปล่างนะครับ นาคอส น่าจะเอาป้อมนะ
An enemy has been defeated.
ผมรอดัก ง่ายๆอย่างนี้นะครับคนเราก็ง่ายๆอย่างนี้แหละชีวิต โอเคไป แบบเข้าเอาเลสแล้วก็จะไปเดินเกมนะครับ ทำมิ่งมั่วครับตอนนี้มั่วตัวไปหมดแล้ว เอาเพื่อน เคลียร์คลิปก่อน ใครอยู่บนบ้างบนอยู่3น่าจะได้กลางนะครับเนาะไม่รู้นาคอสอยู่ไหน
You lost.
เฮ้ยบนใบ
Enjoy this.
เกือบตายแบบ เกือบตายแบบว่าตายแบบไม่ควรจะตายนะ ย้อน ได้นะเนี่ยเพื่อนมาหน่อย
Don't make me come for you.
Dominating.
I will enjoy this.
ผมไปบนนะ
Your tower has been destroyed.
Keep an eye on Nothing is truly sacred.
อ้าวมังกรไปไหน
You lost!
ภาพความจำไม่อาจจะลบมันไป
An enemy has been defeated.
อีกนานเท่าไรยิ่งจดจำ
An ally has been defeated.
พบเธอ
Dominating.
I will enjoy this.
Shut down.
เจ็บปวด
น่าจะได้กลางนะครับเนาะ เพราะตาย <laughs> มันต้องได้อยู่แล้วแหละไม่ใช่ว่าน่าจะได้
Kill.
ไม่รู้จะทำยังไง
Legendary!
เมื่อในวันนี้ฉัน ไม่มีเธออยู่ข้างกาย
Your team has destroyed a tower.
ภาพวนเวียนล่องลอยรูปคู่เรา
Your team has destroyed a tower.
ยัง
Politics is not about right and wrong.
เก็บมันเอา ไว้
It's about winning and losing.
ฉาก สุดท้ายก็ไม่ได้ทำให้เธอย้อนคืนมาไม่อยากจะขอ
You lost!
ให้เธอ
Don't make me come for you!
นั้นกลับมา แค่อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันยังคิดถึง ทุกเวลาและ
ตอนนี้คือเกิดแบบเกิดจัดเลยนะครับ
ฉันยังคง
An enemy has been defeated.
นาคอตายเขาอยู่ล่างหมดบนน่าจะฟรีนะครับ
ของเราอยู่เสมอ ไม่อยากจะ
An ally has been defeated.
ให้เธอมาบอกลา แค่อยาก
Your team has destroyed a tower.
โอเคเดี๋ยวผมไปปิดนะเขาน่าจะลงเขาน่าจะมาหาผมนะ
อย่างไร เธอคงมีสุขกายและใจ
I will enjoy this.
กันแล้วใช่ไหม
You lost!
An enemy has been defeated.
อย่างนั้นก็ขอให้เธอโช
Don't make me come for you!
ค ดี ที่ยังคงคิดถึง
Legendary!
โอ้โห อื้อหือ
ใช้เวลา
ไม่ตาย
มัน
แล้วเราก็ตายเอง ทำไมไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย
ทำให้ มันเจ็บ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเมื่อกี้นี่ คือถ้าอาริสตายนี่ผมว่าผมน่าจะไหลได้3ได้4เลยนะเมื่อกี้เนี่ย คือเนี่ยอย่างแอสเซนกานี่ผมน่าจะเกาทีเดียวแตกนะครับ แต่ไม่ตายแบบเหลือไว้ทำไมเนาะเมื่อกี้นี้
ไม่มีเธออยู่
กำลังจะโชว์เท่แล้วเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยเลย
วนเวียนล่องลอยรูปคู่เรา ยังเก็บมันเอาไว้ ฉากสุดท้ายก็ไม่ได้ทำให้เธอ
Ning Chong Harding Wing.
โอเค 12 นาทีแล้วเดี๋ยวเรารีบจบนะครับเกมนี้เนาะจะได้ไปเกมต่อไปกัน
Enjoy this.
ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเอา dark แล้วจบเหมือนเพื่อนบวกกันอีกแล้ว
ถึง ทุกเวลา
ดูก่อนนะครับ
ห่วงเข้ามา
โอเคไปจบล่างนะครับ อีกตัวหนึ่งใครเอ่ยอยู่บน ปล่อยเขาดันไปนะครับนาคอสโตโร่ไปกันไม่รู้กันได้ไหมแต่โตโร่ไปเพื่อนเราไปอีกคนหนึ่งละกันได้นะครับแบบนี้กันได้แน่นอน
Your team has destroyed a tower.
โอเค
Destroyed a tower.
Is everything. I will enjoy this.
โอเค เรียบร้อย คิวเลนก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเอามา เล่นในแรงยุคนี้เนาะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะการเล่นคิวเลนนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยเล่นบ่อยนะครับแต่ก็ พอจะมีความรู้อยู่บ้างนะครับในการเล่นเนาะโอเค เกมนี้เพื่อนๆเราเล่นดีด้วยแหละ ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเนาะจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยก็ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับกับนายพี Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย